เอาไว้ด้านข้างก็ได้ครับถ้าโต๊ะไม่พอนะครับเอาไว้ด้านข้างนะครับคุณแม่ระวังนะครับเวทีสูงนิดนึงนะครับช่วยทยอยส่งขึ้นไปด้วยนะครับทยอยครับ ทยอยส่งนะครับช่วงนี้ขอกรุณาเตรียมในส่วนของ ความพร้อมของสินสอดทองมั่นนะครับเพื่อที่ให้ถ่ายภาพออกมาสวยงามนะครับวันนี้นะครับโอ้โหนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เงินสู่ขอนะครับ ทองนี่นะครับเจ้าบ่าวยังไม่แจ้งผมเลยนะครับว่าหอบมากี่กิโลนะครับผมแต่รู้สึกว่าผมก็ไปแอบดูมาแล้วแหละนะครับ ทองคำวันนี้ถึงแม้ราคาจะทรงๆ ครับตอนนี้พ่อแก่ส่วนของฝ่ายเจ้าบ่าวนะครับได้ นำสินสอดทองมั่นนะครับแล้วก็ เครื่องประกอบนะครับได้มอบให้กับทาง ครบตามนั้นไหมนะครับครบตามนั้นไหมตอนนี้ท่านสสกำลังนะครับ เป็นผู้ตรวจเช็คพร้อมกับทางคุณแม่คุณพ่อเจ้าสาวนะครับ ครับท่านประธาน เป็นผู้จัดแจงนะครับนี่คือ ผู้ใหญ่นะครับที่เป็นเกียรติเป็นศรีสำหรับงานมงคล นะครับพิธีมั่นวันนี้นะครับ ท่านก็จะรู้ว่าตรงไหนควรอยู่ตรงไหนนะครับ ครับช่วงนี้ก็นับ ตรวจเช็คสินสอดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับ ยังเลยนะอย่าใจร้อนแหมพิธีกรใจร้อนท่านประธานบอกว่ายัง กำลังนับนะครับ ครบไม่ครบแต่ละก้อนแต่ละก้อนนะครับ
ไม่ใช่นับทีละใบนะคะจะทำให้กวักเงินกวักทองมาเยอะ
นับทีละใบครับจะได้กวักเงินกวักทองมาเยอะๆทำให้สวยๆนะครับท่านประธานเราไม่ยอมนะครับท่านไม่ยอม
ๆทีละใบครับทำให้สวยๆ
จะมาเป็นเขยทั้งที นะครับโบกสะบัดพัดนะครับเพื่อที่จะเรียกเงินเรียกทองนะครับ ให้ชีวิตการมงคลสมรสนี้มีแต่ความเจริญมั่งคั่งเพราะว่าทั้งในส่วนของฝ่ายเจ้าบ่าวเองก็ประกอบธุรกิจเรื่องของเกษตรนะครับผม เงินจะได้เข้าหอเข้าคกในส่วนของเจ้าสาวนะครับก็ประกอบธุรกิจส่วนตัวฉะนั้นเรื่องของ เดี๋ยวเจ้าสาวให้เจ้าสาวมาถึงก่อนนะครับเจ้าสาวมาถึงก่อนนะครับช่วงนี้พานข้าวตอกดอกไม้นะครับผมเพื่อที่จะเตรียมในส่วนของเป็นเครื่องนะครับ ถ้าเป็นการบวงสรวงก็จะเป็นเครื่องสักการะในส่วนของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์